สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวค่ะช่วงบ่ายนะคะเป็นงานจั๊มสูทรวมผ้าค่ะเป็นงาน USA ล็อต IT รวมงานญี่ปุ่น USR งานญี่ปุ่นล็อต IT นะคะราคาน้ำหนัก 45 กิโลราคา 6,500 บาทค่ะ จำนวนตัวอยู่ที่ 150-180 ตัวค่ะลูกค้าจากต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 43 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ค่ะน้ำขาแต่ช้าแต่ค่ะวันนี้
อ่ะลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะเรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
6,500 บาทเราไม่ขายค่ะ 6,500 บาทเราไม่ขายนะคะลูกค้าค่ะเราขายเพียง 5,000 บาทเท่านั้น 5,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าจากต้นทุน
ค่ะ
43 บาทลดเหลือเพียง 33 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีช่วงบ่ายอีกครั้งนะคะ รายการแรกของเรานะคะ โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคไปเลยนะคะ
อ่ะเป็นจัมสูทรวมผ้าค่ะเป็นสั้นค่ะลูกค้าจ๋าเป็นยาวค่ะเป็นสายเดียวค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
เป็นแขนยาวค่ะแขนกุดค่ะ
ค่ะ มีค่ะ
เกาะอกค่ะ
มีค่ะ
แขนสามส่วนค่ะ
ค่ะ
มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคล้องคงคล้องคอปัดไหล่ปัดซ้ายปัดขวาปัดหน้าปัดหลังนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะ
โอ้ มีมาหมดเลยนะคะ เป็นจั๊มสูทรวมผ้าค่ะสั้นยาวนะคะ ต้นทุนเพียงแค่ 33 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 33 บาทเท่านั้นแต่ว่าลูกค้าจ๋าราคาเต็มก็คุ้มราคาเต็มต้นทุนก็เพียง43
คุ้มค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ป๊าดลดอ่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ สามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
อ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าซื้อสินค้านะคะถ้าไม่อยู่ในรายการโปรโมชั่นนะคะมีส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทซื้อครบ 20,000 นะคะลูกค้าจ๋ามีส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยหรือว่าลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่ชอบสินค้าราคาโปรโมชั่นโอ้ยโปรโมชั่นสวยโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเลิศพี่เอาโปรโมชั่นดีกว่าลูกค้าจ๋าซื้อโปรโมชั่นรวมกันให้ครบ
ค่ะ ได้ค่ะ
20,000 อาทิเช่นเมื่อเช้าเรามีรีวิวเป็นงานเดทงานเอี้ยมไป
ค่ะ
กับตัวนี้เป็นจัมสูทค่ะลูกค้าจ๋าเดทเอี้ยมเหลือประมาณเท่าไหร่นะ
ค่ะ
5,000
ค่ะ
เหลือ 5,000 เหมือนกันจัมสูทตัวนี้เหลือ 5,000 เหมือนกัน
ค่ะ
ลูกค้าจ่ายอย่างละ2กระสอบก็ได้อย่างละ2 กระสอบก็ได้จ่ายยอดเพียง
ได้เลยค่ะ
20,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะได้ส่วนลดทันทีเลยนะคะ
มันน่ารักอ่ะ
ต่อกระสอบ 1,500 บาทไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะฟังไม่ทันยังไงนะคะลูกค้าจะฟังไม่รู้เรื่องอย่างของน้องน้ำแรปมากนะลูกค้าจะลูกค้าฟังไม่ทันลูกค้าจะทักหาแอดมินได้เลยหรือว่าทักหาพนักงานขายโดยตรงได้เลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจค่ะ 5-6 เบอร์สามารถโทรได้ทุกเบอร์สามารถเอาไป add ไลน์ได้ทุกเบอร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถ add ไลน์มาคุยกับพนักงานโดยตรงได้ ทัก inbox หาแอดมินได้นะคะ ลูกค้าค่ะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง อยากเห็นสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ สามารถเข้ามาดูที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะติดต่อเราได้เยอะมากนะหรือว่าใครที่อยากดูสินค้าของเราคร่าวๆลูกค้าจ๋าใครที่อยากดูสินค้าของเราคร่าวๆเรามีประมาณ
ได้ค่ะ
3-4 ช่องทาง
ใช่ค่ะ
ช่องทางแรกเป็นช่องทาง Facebook ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นช่องทาง
ค่ะ
Facebook เราไลฟ์สดกันทุกวันเลยช่วงเช้าช่วงบ่าย ช่องทางที่
ค่ะ
2 ค่ะเป็น YouTube ค่ะลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
YouTube เราลงไลฟ์สดกันตลอดนะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากด่วนอยากเร็วอยากอัปเดตเร็วๆเข้าดูใน Facebook แต่ลูกค้าบอกไม่มีเวลาว่างนะกลางวันที่ขายของดูย้อนหลังลูกค้าจะเข้าไปดูใน
ค่ะ ดูย้อนหลัง ค่ะ
YouTube ได้ หรือว่าใครอยากทราบโปรโมชั่นอะไรดีๆ มีอะไรบ้างลูกค้าจะ add ไลน์ไว้ @bucthailand หรือว่าปั๊บหรือเยอะแท้
อ่ะหรือว่า
หรือว่า ลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าอยากรู้ว่าสินค้าของบัคมีรายการอะไรบ้าง
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ www.buckthailand.com นะคะลูกค้าจะเข้าเว็บไปเลย พิมพ์อากูพิมพ์ Google พิมพ์ Safari ไปเลยค่ะ ลูกค้าจะบัคเสื้อผ้ามือสองนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ www ของบัคเข้าไปเลย
ใช่ค่ะมี
เราเพิ่งอัปเดตแคตตาล็อกใหม่ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีแคตตาล็อกด้วย
เพิ่งมีการอัปเดตแคตตาล็อกใหม่ด้วยลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้นะคะบางทีลูกค้าบอกโอ้บริษัทใหญ่โตขายอะไรบ้างมีอะไรบ้างลูกค้าจะสามารถเข้าไปดูแคตตาล็อกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ โหหลากหลายเลยนะคะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ หลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคจริง ๆนะคะอ่ะกลับมาที่จัมของเรานะคะ ลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะสำหรับสมาชิกบัคนะคะจ่ายยอดเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถแบบว่า CF ได้เลยนะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสินค้ามีไม่เยอะนะคะสำหรับโปรโมชั่นมีไม่เยอะนะคะแล้วมาเร็วไปเร็วมาไวไปไวมาก
ค่ะ
ใครที่เล่นประจำอยู่แล้วซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลย เพราะว่าแต่ละเดือนสินค้าโปรโมชั่นของเราปรับเปลี่ยนกันไป
ได้เลยค่ะ
จะไม่ซ้ำรายการนะคะลูกค้าจ๋าอ่ย่างเดือนนี้ใครเล่นเดทใครเล่นเอี้ยมนะคะ
ใช ค่ะ
งานยีนะซื้อเก็บซื้อตุนไว้เลย
ค่ะ
ใครเล่นงานจ้ำนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้เลยนะคะเพราะว่าของเราปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีวนกลับมานะคะวนกลับมาอาจจะเป็นปีต่อปีนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นปีต่อปีนะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นของเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
กันยายนนะคะเกือบสิงหาคมนะเมื่อกี้เกือบสิงหาคมนะคะเมื่อกี้
จบไม่จบ จบไม่จบแล้ว อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าค่ะจัมสูทหมวดนี้นะคะ ต้นทุนเพียงแค่ 33 บาทเท่านั้น บางตัวลูกค้าเอาไปคัดทำราคาได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ขายตัวละ100ได้ ขายตัว 150 ได้ ขายตัว 200 ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสังเกตน้ำจะพยายามเทียบให้ดูนะคะ
ค่ะ
พยายามเทียบให้ดูไม่ได้เทียบขนาดกว้างนะลูกค้าจ๋าเพราะว่ายังไงไซส์น้ำก็ไม่ได้อยู่แล้วนะไซส์เขาอยู่ประมาณ S M L นะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้แต่จะเทียบให้
ใช่ค่ะ
ดูความยาวของขาลูกค้าจ๋าน้ำสูงประมาณ
ใช่ค่ะ
159 น่าจะมาตรฐานเนาะสาวเอเชียเนาะประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
150 ถึง 160 170อะไรประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าสูง 159 ไม่ลังนะดูจากความยาวนะคะลูกค้าจ๋าไม่ลังนะสำหรับงานจัมสูทนะคะก็ดึงขึ้นมานิดนึงก็ได้ หรือว่าเอาลงนิดนึงก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าพอดีพอดี
พอดีเลยนะคะเป็นไซส์ของคนไทยทั่วๆไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าแบบสูง 170 ก็อาจจะมีคะๆปนๆมานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องขายาวๆเลยอาจจะมีปนมานะคะคะๆมาในนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า จากที่สังเกตแล้วมาตรฐานก็คือไซส์เอเชียค่ะไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋านี่ค่ะสัง่เกตค่ะ
ใช ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ยาวเฟ้ยลงไปจนแบบว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะจะไม่ได้สั้นจนลังเป้าหรือว่าจะไม่ได้ยาวไปจนแบบยาวเฟื้อยนะคะลูกค้าจ๋าไซส์กำลังพอดีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าลูกค้าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะถ้ารับเป็นกระสอบรีวิวนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นสมาชิกด้วยนะคะจ่ายยอดเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครมียอดสะสมตั้งแต่วันนี้วันที่ 5 แล้วบางท่านมียอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
คือซื้อไว้แล้วอาจจะซื้อไว้ประมาณสัก 15,000 16,000 17,000นะคะลูกค้าจ๋าพี่แบบว่าพี่มียอดแล้ว 15,000 พี่อยากได้ตัวนี้พี่จ่ายอีก 5,000 ได้ไหมได้ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆรวมๆกันได้ครบ
ค่ะ
20,000 ได้เป็นสมาชิกเลยแต่ว่าต้องอยู่ภายในเดือนเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะน้ำที่ได้แล้วค่ะเป็นแบบว่าใส่เดี่ยวเปิดข้าง
ได้แล้ว
สวยๆยั่วๆเลยนะคะอยู่ในนี้ต้นทุนเพียงแค่33 บาทเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจนะคะหรือว่าขายอยู่แล้วนะคะแนะนำเลยนะคะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้แนะนำนะแนะนำกลุ่มคนขายงานแฟชั่นก็ได้กลุ่มคนขายใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือกลุ่มคนชอบขายออนไลน์ชอบขายตลาดนัดก็ได้เพราะว่าเขาเป็นแบบออกแนวแฟชั่นเลยคือสาวทำงานก็ได้สาวแฟชั่นก็ได้วัยรุ่นก็ขายได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าว่าลูกค้าจะขึ้นไม้แขวนขายแบบนี้เลยก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปสะบัดสะบัด
หรือลูกค้าจะแบบว่าขายออนไลน์คือขายได้หมดขายได้ทุกกลุ่มตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็แบบว่าต้นทุนของเขาก็ถูกนะคะลูกค้าค่ะสินค้าขายยกกระสอบนะคะลูกค้าค่ะ45 กิโล 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าจะ 5,000 บาทเท่านั้นแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าพี่มีงบอยู่มันแค่ 6,000 ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะราคาเต็ม 6,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มเหมือนกันต้นทุนประมาณ
คุ้มเหมือนกันค่ะ
43 บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าแนะนำว่าให้เป็นสมาชิกดีกว่าค่ะลูกค้าจะเป็นสมาชิกไม่มีหมดอายุนะคะเป็นแล้วเป็นเลยถ้าสมมติว่าลูกค้าเป็นวันนี้ลูกค้าตัดสินใจเนาะเป็นวันนี้เลยพี่เอานี้เลย4กระสอบลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยเป็นครั้งเดียวก็คือเป็นตลอดไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าค่ะสนใจรับนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะมีแบบว่าแฟชั่นคะแขนขายาวขาสั้นมานะคะใส่ลูกไซส์เดียวมีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะค่าปนๆมาค่ะลูกค้าจากแฟชั่นหลากหลายนะสำหรับใครใส่ทำงานก็มีใส่เที่ยวก็มาใส่เน้นแบบเป็นเซ็กซี่นะคะงานกลางคืนนะคะลูกค้าจ๋าเขาเรียกว่าปนๆมาในนี้หมดและยิ่งเป็นงานจ้ำค่ะลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงชอบนะเป็นจ้ำนี่จะเป็นอะไรที่แบบใส่แล้วดูไฮโซนะ
นี่ค่ะ มาค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่แล้วดูดีอ่ะดูสวยอ่ะดูมีภูมิฐาน
คือแบบว่าใส่ตัวเดียวเราได้เลย
อ่ะจริงค่ะ
ใช่ค่ะไม่ต้องไปหา mix ไม่ต้องหา match เลยนะคะใส่ชุดเดียวคือได้เลยนะคะ
อุ้ย
เป็นยังไงคะน้ำคะ
ดูมีภูมิฐานคือใส่แล้วดูมีภูมิฐานตัวนี้สวยมากเลิศมากป้าลายดอกกุหลาบค่ะ
ใช่ค่ะ สวยเลยนะคะใส่ออกงานได้ใส่ทำงานได้นะคะลูกค้าค่ะใส่เล่นใส่เที่ยวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นจัมสูทรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้านะคะลืมพูดเลยนะเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋ารวมมาทุกผ้าเลยจะเป็นผ้าสเปนเด็กผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าโพลีนะคะลูกค้าจ๋าปนมาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีมาค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ
มากน้อยแล้วแต่กระสอบเป็นผ้ายงผ้ายืดเป็นผ้ายีนผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเรียกว่าปนมาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะถามหาผ้าอะไรมีมาหมดอยู่ในนี้เลยนะคะสามารถคัดแยกทำราคาได้ ผ้าฝ้ายขายอีกราคาหนึ่งผ้าซิลขายอีกราคาหนึ่งนะคะ เป็นงานยีนก็ขายอีกราคาหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ CF ย้อนหลังได้เลยนะคะลูกค้าขา
ได้ค่ะ
สำหรับตัวนี้ค่ะเป็นจั๊มสูทรวมผ้านะคะ เป็นงานเมกาล็อต IT งานญี่ปุ่นล็อต IT นะคะ 45 กิโลราคา 6,500 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 150-180 ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 43 บาทค่ะ ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเดือนกันยายนของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าจาก 6,500 บาทเราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะลดต่อลูกไปเลย 1,500 บาทค่ะ จากต้นทุน 43 บาทลดเหลือเพียง 33 บาทนะคะเป็นโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ